ด่วน 24 มิถุนายน แจ้งข่าวสารชัดเจนแล้วกลุ่มนี้กลุ่มสุดท้ายก่อนรับเงินช่วยเหลือต้องทำแบบนี้ภายใน2วัน รับเงินงวดแรก 1,200 บาท สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 24 มิถุนายน 2566 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะทุกท่านก็จะมาแจ้งข่าวสารสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะที่จะได้รับเงินช่วยเหลือและต้องทำอย่างไรบ้างนะคะซึ่งก็แน่นอนภายใน2วันนี้เท่านั้นถึงจะได้รับเงิน 1,200 บาทค่ะในส่วนของกำหนดวันรับเงินและรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะมาแล้วนะคะอัปเดตข่าวสารกลุ่มสุดท้ายที่จะได้รับเงินช่วยเหลือนะคะด่วนต้องทำแบบนี้นะคะภายใน2วันเท่านั้นเพื่อรับเงิน 1,200 บาทงวดแรกแน่นอนค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะก็อยู่ในกลุ่มที่เข้าสู่กลุ่มสุดท้ายสำหรับมาตรการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นั่นเองนะคะกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์นะคะและได้มีการประกาศผลไปแล้วเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2566 นั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นกลุ่มผู้โชคดีกลุ่มสุดท้ายที่จะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนั่นเองค่ะ ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะก็สามารถนะคะไป ยืนยันตัวตนนะคะได้ที่ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารธกส.นะคะซึ่งก็แน่นอนนะคะถ้าใครอยากเริ่มใช้สิทธิไวนะคะก็ให้รีบทำการยืนยันตัวตนภายใน2วันนี้เท่านั้นก็คือภายในวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ซึ่งสำหรับใครที่ยืนยันตัวตนทันภายในวันที่ 26 มิถุนายนนี้นะคะก็จะเริ่มใช้สิทธิในวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ได้รับเงินงวดแรกสูงถึง 1,200 บาท 1,200 บาทเป็นเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลให้เดือนละ 300 สำหรับกลุ่มนี้ได้รับสิทธิย้อนหลัง 3 เดือนนะคะ ก็คือของเดือนเมษายน 300 เดือน พฤษภาคม 300 เดือน มิถุนายน 300 และรวมของเดือนกรกฎาคมด้วยอีก 300 ก็สูงสุดได้รับ 1,200 บาทค่ะ แต่แน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านหากใครนะคะยืนยันตัวตนไม่ทันภายในวันที่ 26 ก็ยังสามารถไปยืนยันตัวตนกันได้นะคะ แต่ก็จะเริ่มใช้สิทธิช้ากว่าตามที่พ่อแม่พี่น้องได้ยืนยันตัวตนนั่นเองหากใครไปยืนยันตนนะคะ ก็จะเริ่มใช้สิทธิในวันที่ 1 ของเดือนถัดไปนั่นเองค่ะ แต่ก็แน่นอนสำหรับกลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์นะคะ กลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์ผ่านนะคะ กลุ่มนี้นะคะทางกระทรวงการคลังขยายระยะเวลายืนยันตนให้ และได้รับสิทธิเงินย้อนหลังให้ยืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 กันยายนเท่านั้นถึงจะได้รับสิทธิเงินย้อนหลังนะคะ ส่วนใครที่ไปยืนยันตัวตนช้ากว่าวันที่ 26 นะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 27 กันยายนเป็นต้นไปนะคะ จะไม่ได้รับสิทธิเงินย้อนหลังกันแล้วนะคะ ใครที่อยากเริ่มใช้สิทธิเร็วนะคะ ก็รีบไปยืนยันตนนะคะ และสำหรับเดือนนี้นะคะ เหลือเวลาอีก 2 วันเท่านั้นนะคะ ก็จะเริ่มใช้สิทธิภายในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะคะ ให้ไปยืนยันตนให้ทันในวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ไม่ใช่กลุ่มอุทธรณ์อย่างเดียวนะคะ รวมไปถึงกลุ่มที่ผ่านการตรวจสอบพิจารณาคุณสมบัติแล้วยังไม่ได้ยืนยันตนนะคะ ก็สามารถรีบไปยืนยันตนได้นะคะ ยังได้รับเงินย้อนหลัง 3 เดือนนะคะ ก็แน่นอนนะคะ ก็จะได้รับในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้สูงสุดนะคะ กลุ่มที่ได้สูงสุดก็คือ 1,200 บาทนั่นเองค่ะวันนี้นะคะมาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากใครนะคะมีคำถามเพิ่มเติมหรือมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ คลิปนี้ทางช่องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ